สวัสดีครับผม สวัสดีตอนสายๆครับเกือบจะแปดโมงเก้าโมงแล้วมั้งเนี่ย โอ้ติดภารกิจตอนเช้าครับพ่นยา สวนมะม่วงเนาะ เมื่อวานพอดีมาใส่ บ่วงหนูไว้นะครับทุกคน เนี่ยก็เยอะนะสักประมาณ เยอะหรือเปล่า สิบยี่สิบนะมั้ง ยี่สิบคันได้มั้ง ใส่เลาะริมรั้วสวนมันไปครับ นู่น คิดว่านะ ว่ามีทางเขาเดินออกมาแล้วก็ในสวนมันด้วยนะ ในสวนมันใส่ว่าหก นี่ มามาลุ้นกันทุกคน ผมใส่มันมีทางเดินตรงนี้นะทุกคนเนี่ย คิดนะผมเดาเอานะ มันไม่ชัดหรอกเดาเอานี่ครับ เนี่ย ไปนี่ ไปนู่นหรือเปล่านะ <laughs> เออใช้จิตสัมผัสเอาทุกคน มาลุ้นจะได้ตัวหรือเปล่าเนาะ โอ้ นี่ ไม่โดนทุกคนดู แต่ทางสวยมากเลยตรงเนี้ย นี่เป็นร่องเข้าไปตรงนู้น นี่ นี่ครับ ไปนู่น นะคิดว่ามันไม่ชัดนะแต่เดาเอา โอ้เสียดายเมื่อวานประมาณสองสามตัวนะมีมือดีขโมยไปอ่ะ เหลือแต่คราบเลือด ติดบ่วงไว้นะแถมมีปักไว้ให้ด้วยนะทุกคน <laughs> แถมมีปักไว้คืนไว้ด้วยนะโอ้โหเนียนมากเลย เนียนสุดๆนะ หญ้านี่เละเลยแถวนั้นอ่ะ นี่ทำกันได้ หนูยิ่งหายากอยู่แถวนี้ นี่มีข้างในด้วยนะ อันนี้ก็ใช้จิตสัมผัสเอาครับทุกคน ไม่รู้เป็นทางเดิน <laughs> ใช้จิตสัมผัสเอา เนี่ยตอนแรกใส่ปากรูเลยนะ ตอนแรกเนี่ย <laughs> ใส่ใส่ตรงเนี้ย โอ้ ไม่โดนนะทุกคน ใส่ตรงนี้ไม่ได้กินเลย ก็เลยย้ายเข้าไปข้างใน นู่น นู่นอยู่นู่นเลยอะ แต่ก็ยังไม่ได้เหมือนเดิม ไหนหลงแล้วนะ ตรงไหนอีกอะเนี่ย โอ้ตรงนั้น อันหนึ่ง อ่ะ ตรงนี้อีก ตรงนี้ก็สวยอยู่นะครับเห็นไหม เป็นทางเดินตรงเนี้ย เนี่ยเข้าไปนู่นโค้งออกนู่น หมดแล้วมั้ง ไปดูข้างในกันนะ น่าจะหมดแล้วนะ อืม คิดว่าน่าจะหมดแล้วนะ เดี๋ยวเรา เข้าไปดูข้างในครับข้างในใส่ไว้หกนะ งานเยอะครับช่วงนี้ ไม่ได้ถ่ายตอน มาใส่ให้ดู เนี่ยเพิ่งจะ เพิ่งจะพ่นสวนมะม่วงเสร็จนะทุกคน เนี่ยไม่รู้กี่โมงแล้วเนี่ย ดูนาฬิกาก่อนนะ โอ้จะแปดโมงครึ่งแล้ว เพิ่งมา โอ้เสียดายเมื่อวานโอ้เนี่ยเสียดายไม่ต่ำกว่าสามตัวนะเมื่อวานอ่ะ โอ้มันเดินมาปลดเอาเฉยๆเลยอ่ะโอ้ตายตาย รู้ด้วยนะใครอ่ะแต่ไม่อยากจะพูดนะทุกคน น่าจะเหลือไว้สักตัวเนาะ หนูยิ่งหายากอยู่ แถวบ้านผมแถวนี้หายากนะเพราะว่าคนหาเยอะทุกคน ถ้าเราไปใส่ขาไอ้ข้ามถิ่นเนี่ย สุ่มเสี่ยงที่จะโดนขโมยนะ ขโมยหนูไม่ว่าทุกคนเอาไปทั้ง ไม้ด้วยไปทั้งคันด้วยนะ โอ้โห เมื่อวานนี้เอาไปทั้งคันเลยคันหนึ่งครับ อีกสองคันน่ะล้มโอ้โห ลวดนี่เบี้ยวเลยแต่ว่า ยังดีนะเขายังปักลวดไว้ให้อยู่นะ เออเอาหนูแล้วก็ปักลวดไว้ปักลอยไว้ให้อยู่ แต่ลวดนี้พังยับเลย อืมแต่ก็ยังดีนะ เขายังมีน้ำใจอยู่นะ แล้วก็รู้ด้วยหรอกใคร คนใกล้ๆกันนั่นแหละ ไม่อยากจะพูดให้มันเยอะนะ ผมก็ย้ายออกมาข้างนอกเลยทุกคน รื้อหมดแล้วประมาณยี่สิบสามสิบคันตรงนั้นสวนมะม่วง รื้อออกมาหมดแล้ว นะตัดปัญหาไป ธรรมดาเราข้ามถิ่นเนี่ยเราไม่ได้ ไป เรียกไปอะไรนะไป ยามไปอะไรเหมือนเขาอะ คือผมใส่แล้วผมจะตอนเช้าเลยทุกคน ตอนเช้าถึงจะกู้นะ ไม่ได้กู้เลยแหละ ก็ใส่ค้างไว้อย่างนั้นแหละ เพราะว่าเป็นบ่วง เป็นบ่วงธรรมดานะ ไม่ใช่บ่วงดีด ถ้าบ่วงดีดอาจจะ สุ่มเสี่ยงที่จะ ยางมันอาจจะยืดนะ ถ้าเราใส่ค้างไว้ใช่ไหม แต่เป็นบ่วงธรรมดาผมก็ใส่ทิ้งไว้เป็นอาทิตย์เป็นเดือนเลยทุกคน บางครั้งนี่ปวกขึ้นเลยนะ <laughs> ต้องได้รื้อมาใหม่ๆเปลี่ยนคันใหม่อ่ะ ไปทุกคน ฝอยเยอะแล้วเนี่ย เนี่ยทุกคน หมายเรานี่ ดูดิ ยังสวยเลยดูดูดู ดูดูร่องรอยเขาคุยนะ โอ้นึกว่ารูแมว เนี่ยครับ ทางเขาจะไปตรงนี้เข้าไปตรงนี้รูเป็นช่องเลยนะ ยังสวยเลย แต่ไม่ผ่านไม่โดนเลยทุกคน เนี่ยตรงนี้ น่าอันนี้น่าจะเอาขึ้นอีกสักหน่อยนะผมว่านะ น่าจะเอาขึ้นอีกสักหน่อยนะ ประมาณนี้จ้ะ เออน่าจะประมาณนี้นะ อันนี้มันต่ำไปแล้วเนี่ย อืมประมาณนี้แหละ อ่ะวันนี้ขอได้ไหมขอได้ไหมเมื่อวานเสียไปแล้ว ตัวนั้นเนาะ โอ้สามตัวเลยนะเมื่อวานอ่ะ อุตส่าห์นั่งทำบ่วงนะทั้งวัน ทำตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงบ่ายสองทุกคน แล้วก็มาใส่กว่าจะเสร็จ เกือบสี่โมงเนาะ ไปใส่ตรงนั้น หาหมายหาอะไร โอ้เหงื่อพักเลยอะ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้นะ หนูถูกแต่ว่าไม่ได้หนู ไปดูบ่วงกันต่อแล้ว นะ เนี่ยทุกคนนี่รูเขานะเนี่ย นี่ตรงนี้รูเขานะ ผมใส่ตรงนี้เลย ไม่รู้ถูกสูตรหรือเปล่านะ เนี่ยก็ไปนี่ครับ ไปตรงนู้น ไม่รู้ อาจจะ เอาขึ้นอีกสักหน่อยไหมเนี่ย ผมว่านะขึ้นอีกสักก่อน นี่ ขอแต่งแต่งใหม่ก่อน มันต่ำไปนะ ประมาณนี้มั้งทุกคน ประมาณนี้แหละ ดูดูรังโอ้โหดูรูเขาเนี่ย ขุดเนี่ยโอ้โหเละเลยอ่ะ อืม ดูข้างในทุกคนดูข้างใน อูหนามเยอะอยากจะให้ดูเหลือเกินเนี่ย ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะเห็นไหมนะ ดูดิ อืม กัดมันอ่ะขาดไปเกือบครึ่งแล้วนะ ดู ดูขุยเขาดิ โอ้ เลอะเลยขุยตรงเนี้ย เอาจะหมดแล้วเนี่ย โอ้ยจะกินเหี้ยวอีกสมั้งเนี่ย โอ้เยอะมากเลยตรงเนี้ย ดูดูรูแปลวใช่ปะ น่าจะเป็นรูแปลวเขานะใช่ไหม ทางเดินเขาเนี่ย นี่สวยมากเลยตรงนี้ อืม แต่ไม่ดูใส่ไว้คันนะ นี่ทุกคนรู้นี่โอ้ย ไม่รู้มีตัวหรือเปล่านะ ดูดิ โอ้ ว่ารังโอ้โหหนูเลือดอะไรมัน รูใหญ่ขนาดเนี้ย ดูทุกคนน่าจะใส่อีกนะ เดี๋ยวจะเอามาใส่อีกอยู่ครับ เอามาใส่เพิ่มนะ สวยเลยแถวนี้ อ้าวเฮ้ย อ้าว โอ้ดู โอ้ยยังใหญ่ทุกคน โอ้ ดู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  โอ้ยกุดจูดเลยบ้านี่โอ้ ดูสังเกตหางสังเกตหางกับไม้นะ โอ้ทุกคน ใหญ่มาก โอ้ โหไม่เคยได้ตัวใหญ่ขนาดนี้เลยทุกคน เดี๋ยวเขาเก็บก่อนเขาเก็บก่อน โอ้ยทุกคน โอ้ทุกคน ดูดิโอ้สังเกตดูแขนผม ใหญ่กว่าแขนผมอีกนะเนี่ยก้อยผมใหญ่กว่านิ้วก้อยผมหางเขานะทุกคน ดูดิ ใหญ่ใหญ่กว่านิ้วก้อยผมอีกอ่ะมันโอ้ไม่เคยได้ตัวใหญ่ขนาดนี้เลยทุกคน โอ้ดีใจอยู่สุดเลยเนี่ย โอ้ไม่คิดเลยว่าจะได้ตัวใหญ่ขนาดนี้เนาะ ไปทุกคน มา อ่ะทุกคน มาได้หลังสุดท้ายทุกคน อู้มาหมาเอาหลังสุดท้ายนะ นึกว่าจะไม่ได้ตัวแล้ว เอาเสียไปเมื่อวานแต่ก็ได้คืนมาตัวหนึ่งทุกคนโอ้คุ้มเลยนะตัวใหญ่อยู่ ไปทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับทุกคน อู้ใหญ่อยู่ <laughs> ไป พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ